จะเป็นยังไง เมื่อผมกับเพื่อนติดอยู่ในป่าเหลี่ยมๆที่มีชื่อว่า Roblox แถมยังมีลัทธิประหลาดและกวางตาแดงอีกด้วย เอาไว้ทีนี้ผมกับเพื่อนจะสามารถออกไปจากป่าเร็วๆแห่งนี้ได้หรือไม่ จะเป็นยังไง ไปดู
อย่างแรกเลยนะ คือกูเคยเล่นมาก่อน ซึ่ง กูแค่รู้ว่ามันต้องตามหาเด็ก แล้วก็สร้างอุปกรณ์รู้แค่นั้นแหละ เราต้องแยกหน้าที่กันแล้วเข้าใจไหมคุณฟรัส
ไปทำอะไรอ่ะ
มึงครับของแล้วกัน เดี๋ยวกูไปตัดไม้เติมไฟเอา
กูถนัดเลยอะเรียกมาได้ถูกมากเลยมันรู้ว่ากูเป็นคนชอบค้าของ
เดี๋ยวกูเติมไฟอย่างเดียว กูไม่ทำอะไรไม่ใช่เติมไฟ <laughs> 100 วันนี้จริงๆก็ชิวๆนะ ใครๆก็ทำได้ แต่กูไม่บ้าเหมือนกาย
เราไม่ตายกันหรอก
กูไม่บ้าเหมือนกายหงิดหรอกนะที่ทำไปสักเป็นพันวันนะกูไม่บ้าขนาดนั้นนะกูไม่ทำนะ
อย่าพลาดพิงดีอย่าพลาดพิงดีมันของเขาแรง
ของเขาแรงไงนั้นผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมพี่ไปแล้วผมพี่ไปแล้วผมพี่ไปแล้วครับผมขอโทษพี่ไปแล้วอย่ากลัวดราม่าเว้ย
ของเขาแรง ขอโทษ ครับผม
เราต้องสู้กับดราม่าเดี๋ยวกูหาฟาร์มไม่พวกไอ้นี่แล้วกัน กระต่าย และปิดมึงหนีกูไปไหนวะ มานี่อันนี้คืออะไรแท่นบูชายันเฮ้ยอะไรอ่ะ มันไม่จะเก็บได้ด้วยวะ
ทำไมมันอ๋อไหนวะไม่เห็น อ๋อ มันคือโอ taming flute มันคือฟลุต อาจจะมืดแล้วเนี่ย
อะไรไม่รู้วะ
กดยังไงอ๋อกด e take อ๋อ
กดอะไรนะ
อ๋อไอปุ่มนั้นมัน backspace กดลบข้อความอ่ะอันนั้นคือการโยนของวางของทิ้งของเนี่ย
อ๋อ แล้วมันทิ้งได้อย่างเดียวเหรอ
อันนี้เป็น ไม่รู้
มันเอาไว้นี่แล้วกัน
อ๋อรู้สึกว่าจะไปเจอคลิปไอ้นี่เว้ยเขาเอาฟลุตไปเป่ากับสัตว์แล้วมันได้ของ
อ๋อ ผู้มีความรู้ว่ะคืนแรกมันไม่น่าทำอะไรกูหรอกมั้งใช่ไหมใช่ไหมไอ้กวางไม่น่าทำอะไรกูหรอกมั้งคืนแรกอะ
ไม่เจอในคลิปไอ้เนี่ย เดินเดินอยู่ระวังมันอาจจะถอยตูดมันก็ได้นะเว้ย
ไม่คืนแรกกูไม่เห็นใครตายนะเว้ยโอ้โหดูหน้ามันดิเฮ้ยมึงเอาไฟฉายมาได้ไงวะพูดเรื่อง Minecraft ใน Roblox ที่เล่นเกม Roblox อยู่เฮียโคตรหยาม
<laughs> เฮ้ยเกมมันแบบสไตล์เดียวกันไงเออ
เออ
เกมมันแบบ
เหลี่ยมๆเหมือนกันนะเนี่ย
มันมีเกมมันมีทางเลือกหลากหลายไงเหมือนกัน
เหลี่ยมๆเหมือนกันนะเหลี่ยม
มึงนี่ หาจะทางให้โดนด่า
ๆได้ไม่โดนด่าเดี๋ยวนอนไม่หลับแล้วเราต้องเล่นกันไปอีกนานแค่ไหนกูจะได้กินข้าวไหมเนี่ย กูต้องไปคดข้าวมากินให้ดูไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ย คือไม่อยากจะโม้อ่ะแต่กูนั่งกินข้าวอยู่อ่ะ
เฮ้ยกูต้องไปคดข้าวมากินให้ดูไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย
จัดเลยใครจะไม่อยากดูว่าสุดหล่อบอกกบกินข้าว
เหมือนโอพิซทีวีไม่รู้ทำอะไรคิดอะไรไม่ออกแดกข้าวโชว์แม่งเลย
กินข้าวโชว์แล้วไอ้นี่ไปด้วยพอดแคสต์เล่าเรื่อง
รู้เปล่าหมาป่าบางตัวมันกระต่ายนะเว้ย
รู้ได้ไง เล่นเวทมนต์นะรู้เปล่าไม่มีเวทมนต์ในโลกนี้
มีดิ
ลุงเวอร์นอนสอน ลุงเวอร์นอนสอนกูมา
มีดิมึงไม่เคยเห็นคุณใส่เหรอวะ
เอ้ยคุณใส่แยกประเภทเว้ย
คุณใส่ไม่ใช่เวทมนต์ไง
นี่คุณใส่มันพลังงานลึกลับกว่านี้
อ๋อเหรอใช่เหรอ
เออคุณใส่มันเป็นพลังวิญญาณเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้คุณใส่มันเครื่องกับพลังวิญญาณแล้วเราจะไปหาเด็กกันตอนไหนนี่เพิ่งแค่2 วันแล้วเนี่ยโอ้โหถ้า100 วันกูไม่ดิ้นตายเอาเลยแล้วกูออกเกมแม่ง
ปล่อยเด็กมันใช้ชีวิตเองคนเดียวดีวะเด็กโตแล้วนะเว้ย
กูตัดต้นไม้จนโล่งแล้วนะ
โตแล้ว
มันมีวิธีที่ทำให้วันมันผ่านไปไวไหม
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
กูเห็นมันมีอยู่นี่ซื้ออะไรมาสักอย่างแล้ววันมันจะผ่านไปไวมึงต้องคราฟอ่ะเออมันต้องคราฟอะไรสักอย่างวันจะได้ผ่านไวผ่านไวดีแล้วกูขี้เกียจแคสนานขี้เกียจตัดเว้ยอันไหนต้องดูว่ามันช่วยอะไรนี่อะไรอ่ะเตียงมันช่วยอะไรอ่ะเดี๋ยวดูดิอ่านดินั่นเตียงอ่ะเตียงครับเตียงอะไรคูณอ่ะบอกมีคูณด้วยนะเห็นไหมน่ะอ๋อนี่ไงมันจะบวกคืนปะถ้ามีเตียงอ่ะต้องคราฟเตียงอย่างเดียวเว้ยอย่างอื่นช่างหีแม่มันคราฟเตียงอย่างเดียว
อย่างนี้ง่ายอยู่วะ ไอเตียงเขาบอกว่ามันเป็นตัวนับวันจะเพิ่มบวกหนึ่งก็น่าจะใช่หรือมั้ง
เออนั่นแหละแล้วเราต้องสร้างในเตียงเว้ยแต่ที่เหลือก็ปล่อยแม่งไปจับได้ถากกลับ <laughs> เราจะได้ผ่านไปเร็วๆโอเคไหมหมากินกูหมากินกู หมากัดตัวเหี้ย
ได้ใจเย็นได้
มึงบ้าหรือเปล่า
เอา แต่มันสัตว์นักล่านี่
ไม่เข้าใกล้กองไฟนี่หว่า เอาเหี้ยหยุดก่อนกูเกือบตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตายตายกูปล่อยตายนะ แม่งกว่าจะหาแบนเดดได้นานนะเว้ย
เอ๊กองไฟระดับเวล4เป็นไงโอ้โหกองไฟเวล4ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวกูไปตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ตอนกลางคืน ว่ามีเรื่องแน่เลยวะ
พอกูตัดไม้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูมาสร้างเตียง
เอ้ยเอ้ย
แม้ใจตัวเองเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
เอ้ย เจอไอ้นี่ละ
กูจะตกใจหมดเลยกูตกใจหมดเลยเหี้ยกวางแม่งเล่นกูไอ้สัตว์
กวางจะเล่นมึง
เออกู
กูอยู่นอกบ้าน
ตกใจหมดเลยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรเดินมาโอ้ยกวางมาไหลหลังกู โดนกวางเหลียวหลังไอ้เหี้ยแล้วทำไมกองไฟหมดไปยังอ่ะกูตกใจหมดเลยกูโดนกวางเหลียวหลังไอ้เหี้ย
เขาไม่จะเสียเดี๋ยวหลังไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้กวางเหลียวหลังไงอุ้ยอะไรเนี่ยต้นไม้หรืออะไรเนี่ยโอ้ทำไมมึง ทำไม้อย่างงี้ล่ะสุดยอดเลยโอ้โหสุดยอดมาก เซียนเก่าไกลไหม
ไม่มี
อ้าวงี้ก็สวยดิ
มีแต่ขวานเก่าๆอะ
กูก็มีแต่ขวางเก่าๆเหมือนกัน ไว้ไอ้กวาง เดี๋ยวกูเดินออกไปโชว์ตัว
อืม เออ
มาดิสัตว์
มาแล้วมาแล้ว
มาดิ มาดิ
มาดิมาดิ
มาดิ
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 มึงกูมึงกู
มาดิ
มาดิอู้กูจะตายกูจะตาย
กูก็จะตายมาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย แม่งเอ้ยอย่าให้กู
โอ้กูจะตาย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  กูจะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตายกูจะตาย
ไปลงก่อนลง เออเออ เออเออกูจะตาย
อือ กูจะตาย ช่วยด้วย
จังหวะ จังหวะนี้แหละ
เออกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้เออเดี๋ยวกูรอให้ มึงรอไว้มึงรอไว้มึงรอไว้ เออเขาหลังกูก็ตายกูตายเดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้ เออ
เออโดนโดน
เดี๋ยว
โดน
กูยังไม่กล้าเข้าว่ะเลือดกูเหลือแค่หมอยหมาหนึ่งหนึ่ง
เออเออเออ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อือ อือ เย้
เออ
ไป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 เป็นศพซะมึงอะเผาแม่งเหล็ก5
เออ
อันหาน็อต5 อันว่ะ นี่ไงได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยฝนตก
ได้เนี่ยโอ้โหกูซื้อเลยกูไม่สนใจกูจะซื้อเตียงอย่างเดียว
เราต้องทำที่เก็บไม้วะ
มีเตียงอีกป่ะมีเตียงเอ้ยมีเตียงอีกว่ะ ทำแม่งแต่เตียงอะทำแล้วกูจะพรวนดินยังไงอะ
เอาเนี่ยกูทำที่เก็บไม้ให้เฮ้ยเอาหนังเอาตีนกระต่ายมาแลกเป็นไอ้นี่ได้นะเนี่ยเก็บของได้นะเนี่ย
เหรอ โอ้ยมากัดกู ไอ้เหี้ยหมามันขึ้นไอ้นี่ได้ด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย กูจะตาย
มันโดนแล้ววะ
กูโดนหมา กูไม่รู้ว่าหมามันขึ้นหอคอยได้ด้วย
มันมีอะไรวะมันมีไฟฉายอยู่ก็คือไปเก็บดิ
เกือบ ใช่กูจะขึ้นไปเก็บไฟฉายไงแต่กูเจอหมา2 ตัวดักอยู่
อ๋อแล้วได้ไฟฉายยัง
อย่างเบอร์เกอร์เลยครับ
ไหนไหนไม่มีหมาเลยเต้งหลอกกู
มันมี
มีที่ไหนขึ้นมาไม่เจอหมาสักตัว
กูเป็นตากล้องนะเว้ย
เอ๊ะไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน
ขึ้นไอ้นี่ได้ด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย กูจะตาย
ไม่ <laughs> มีหลักฐาน
เฮ้ยเหมือนจะเจอทางไปหากล่อง มันบอกให้กูเดินมาทางนี้ เจอกล่องแล้ว
อ่าเนี่ย เอาไฟฉายวางไว้ตรงไฟละ
โอเค
ใช้ได้เลย
กูได้อะไรมาเอ้ยก็ได้กูได้กระสุน9 มมไอ้เหี้ยมืดแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่ากวางมากวางมาเหี้ย
อะไรวะอะไรวะ อะไรมาอีกวะ
กองไฟอยู่ไหน กวางมามึงช่วยกูด่วนเลยกวางมา
กวางต้องยืนนิ่งแล้วก็ไอ้ล็อกหลบเอาอ่ะ
โอ้กูรอดแล้วไฟฉายอยู่ไหนวะ นี่
วางติดต้นไม้ว่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกูมีนะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เฮ้ย
นี่นะครับนี่ เด็กหาย
เนี่ยเด็กหายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยกูเจอทากมัน
เด็กหาย ดิโด ดิโด
ไดโนไอ้สัตว์
อ๋อไดโน
ไดโนคริสเอลเจดิน เย้แม่งแม่งแม่งพูดดินโดแล้วกูนึกถึงใครสักคนหนึ่งเลย
เฮ้ยมีห้องน้ำด้วยไอ้เหี้ยเข้าห้องน้ำหญิงดีกว่าเผื่อเจอผู้หญิง
โอ้โห นี่นะฮะดูนะฮะภัยสังคมนะ โอ้โหสุดหล่อของเรา มันเป็นภัยสังคมด้วยว่ะ
แน่นอนกูเป็นภัยสังคมอยู่แล้ว แล้วเมื่อไหร่กูจะเจอถ้ำน่ะ
ก็เนี่ยมึงเดินผ่านไปไปมาอยู่เนี่ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยมึงเดินกลับมาดิ เดินกลับมาดิ
ไหนถ้ำอ่ะ
เนี่ยเดินเดินกลับมาเนี่ยกูเห็นปะเนี่ย
เนี่ยนะ
เนี่ยข้างหน้า
อ๋อเนี่ยนะ
เห็นหมา เห็นหมาปอกคอแดงปะล่ะ
เออ
เออ แม่งทำใหญ่จนจะทิ่มตายอยู่แล้วแม่งเดินผ่าน
ไอ้เหี้ยไม่รู้เท่ากับไม่ผิดเว้ย
เออ
กูได้ลูกโม่อ่ะกูได้ลูกโม่2 อันนะมึงอ่ะ
เอาเอาเอาโอ้ยแม่งเอ้ยกำลังต้องการเลยแม่ง
เอาไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูถือมา
เออถือมาก็ได้เราจะยิง
มึงเอาไปกูมีแล้วอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เอาไปนี่วะ
อุ้ยพร้อมเลยอ่ะ
เอาแม่งเลยป่ะ
ขอลากหัวคมๆเลยป่ะ เอาไหมจัดป่ะ
เอาแม่งเอาแม่งเลยป่ะเอาแม่งเลยป่ะ เอาแม่งเลยป่ะ
โกบู
เอาแม่งเลยป่ะ
Get your hand up
เอาแม่งเลยป่ะอ๋อ
Get your hand up อืม
กูยิงไม่สนกระสุนเลยกูยิงไม่สนใจกระสุนเลยกู มาดูเนื้อดิ โคตรเยอะเดี๋ยวค่อยมาเก็บช่วยเด็กก่อน
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้จะมืดละอะไรวะ
มันต้องกลับบ้านเหรอ
จะเป็นแล้วอะ จะมืดเลยดิมันจะมืด ก็ดี
โอ้โหสุดยอดแล้วบอกเลยไอเดียกูสุดยอดอะ เฮ้ยอย่าเดินชนกูสิ
มึงบังอะกูเปิดกล่องไม่ได้
กูได้อะไรมากูได้ diamond
นี่ไงโอปืนไอ้เหี้ย
กูได้ diamond ไอ้
กูได้ปืนกูเอาแค่กระสุนนะไม่เอาปืน
โอ้กูอยากได้ปืนอ่ะตอนนี้กูมีกระสุนเท่าไหร่เนี่ย12
ก็อัปเกรดของไงอย่างเช่นอัปเกรดกระเป๋าอะไรพวกนั้นอะ
เอามา ได้แล้ว แล้วไงกูวางไว้แล้วกูได้อะไร
มันให้เลือกอะว่าจะเอาอะไร ไม่เอานี้ไปแลกก่อนเอานี้ไปแลกก่อน
ไหนไหน
มันจะเลือกไปทีละขั้นเว้ย
อ๋อนี่โอเค โอ้ มึงมีกระเป๋าแล้วว่ะกูจะเอาขวาน
แต่ขั้นต่อไปมันเป็นขวานนะเพื่อน
อ่ะ
ขั้นแรกอะเลือกถุงอะจะดีสุดแล้วขั้นต่อไปให้เลือกเป็นขวานไว้เนี่ย
แล้วขั้นต่อไปมันจะมีอะไรบ้าง
มันจะสุ่มอะแต่ส่วนมากจะเป็น pattern เดิม
โว้มึงไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะเนี่ยมึงเก็บไว้ทำไมในวิทยุเนี่ย
เก็บไว้ฟังเพลงนะ
มันฟังได้ที่ไหนสนิมมันขึ้นแล้วเนี่ยมึงบ้าไปไหน <laughs> ตัดไม้ดีกว่าโอ้กูตัดไม้ได้ดีขึ้นแน่นอน
ในระหว่างกลางคืนกูล่าหมา
เออ
เอ้า
กูไม่เคยกลัวอยู่แล้วไง
เนี่ยเรากูไม่ได้เอาเนื้อสัตว์มา เดี๋ยวกูมากับพวก แม่งกวางจะล่ากู เฮ้ยเฮ้ยกวางเฮ้ย
มันมาแล้วว่ามันมาแล้วว่า อันนี้ใช้ขวานพอไหม
มาทำไง ขวานเราแรงขึ้นอ่ะ
อันนี้เราใช้ขวานพอแล้วกันมันเปลืองไป
เก็บเก็บเก็บ
แล้วตัวระยะใกล้ก่อนตัวระยะใกล้ก่อน ตายที่กูตายเลย
เฮ้ย เฮ้ยกูจะตายเรามาตายคนเดียวไม่ได้
เชียร์เร็วจะตายแล้ว
พยายามไม่เห็น
ปืนนะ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 
ว่าเออว่ากูลืมว่ากูมีปืน มีปืน
อะไรกันนะ
ได้ได้
ไปหาไปตักข้าวกินก่อน
บ้านพักนักตกปลา
เออแต่ถ้าได้เบนเดตได้เบนเดตปุ๊บมึงทักหากูเลยล่ะ
เออได้ได้ได้
เออบ๊ายบายไปตักข้าวกินแล้ว
อุ้ยเรียบร้อย
และแล้วเขาก็ไม่สามารถออกจากป่าแห่งนี้ได้ ผลสุดท้ายตายโหงไอ้เหี้ยตายโหงอยู่ที่เนี่ยแหละพวกมึงอ่ะ
แม้ใจตัวเอง